ตอนนี้ชาวบ้านแถวนี้นะครับทำ ข้าวนะครับมาแจกแล้วก็เอาน้ำมาแจกนะฮะให้ประชาชนที่อยู่ในแถวอนุสาวรีย์ชัยนะครับ
นามิซอยประเทศ
นะครับตอนนี้ก็คือมาช่วยกันนะครับก็คือ ทำกับข้าวเอาข้าวมาแจกนะครับให้ประชาชนที่อยู่ในนี้เพราะว่าในนี้ไม่มีร้านค้าเปิดเลยนะครับก็หิวใครหิวน้ำก็มาเอาน้ำใครหิวข้าวก็มาเอาข้าวนะครับ
จอกูไอ้เหี้ยเมื่อกี้
นี่เหรอมาถึงไหนแล้วล่ะ
ยิงเยอะไหมพี่
โน่นอ่ะ
ยิงเยอะไหมพี่
หมดแม็กอ่ะ F16 ครับปุ้ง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  ผมยิงลูกเดียวเนี่ย
ครับ ขับหลบมาเลยอ่ะ
ไม่ไหว แค่นี้
เสียงมาแล้ว
ยิงไปไม่ได้เลย มีแต่อยู่ไอ้เหี้ยก็เข้าไปล่อไอ้ตัดเดี๋ยวก็โดนคนไม่ไปเก็บหรอก เมื่อกี้โดนขาคนหนึ่งอ่ะ โดนขาโดนแขน
ยิงมันเล็งมามันเล็งมา
อะ
มันเล็งมา
ส่งรอพอพระรามเก้า ส่งไปแล้ว
คืนนะหมู
ไปแล้วพี่น้องเรา ไปแล้วพี่น้องเรา
ตำรวจได้เหรอ
ตำรวจ ก็ดูสิคนกลุ่มหนึ่ง
ตำรวจมาปิดรั้วให้ทหารแหละ
คนกลุ่มใหญ่ๆน่ะมีถือปืนได้คนเดียว
ตำรวจมั้งอ่ะ
ผู้บังคับบัญชาได้ถือปืนคนเดียว นอกนั้นไม่ได้ถือเลยปวดอาวุธ
แต่แม่งใส่หมวกเหมือนทหารว่ะ
เขาบอกสอยกับทหารทุกทีเลยตำรวจ
มันใส่หมวกเหมือนทหารว่ะ
ชุดอะไรล่ะหนึ่งไปไม่ได้มันก็วนนั่นแหละ
แล้วก็ยึดรถ
แต่ทีนี้ถ้าเราปิดปุ๊บ มันมีพวกเราล้วนเลย ทหารมันไม่ต้องเลือก
โอ้นี่ฝรั่งนี่ฝรั่ง
ตำรวจผูกคอสีแดงนั่นแหละ มันก็มาถึงทหารมันก็ต้องมี
ไม่ได้บอกเลยมีแต่โล่บอกไม่ได้บอกว่าทำอะไรทหารไม่มาอย่างเดียว
ตำรวจเราทหารมา
เต็มเลยอ่ะเต็มเลยอ่ะระวังอ่ะ
ทหารหมอ